หนังนุ่มดีครับอีหลี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มีกับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูนึ่งไส้กรอกนะครับ มื้อนี้ก็มีเป็นแบบวงกลมนะครับ มื้อนี้ แล้วก็เป็นแบบแท่งยาวๆจั่งซี้นะครับนะ ประเดิมเขียงใหม่ครับ หลังจากคอมเมนต์ไปหลายคลิปนะครับ เลยจัดเขียงใหม่มามื้อนี้ กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ น้ำจิ้มเนื้อย่างคุณนิด แล้วก็มีเป็นผักกะหล่ำนะครับ หั่นมื้อนี้ กับบรรยากาศยามหนาวๆ เริ่มหนาวเย็นอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยากนึ่งไส้กรอกกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ เอิ้นว่าไส้กรอกหรือว่าเป็นฮอทดอกอะไรนะ ว่าฮอทดอกก็สิง่ายกว่า หนังนุ่มดีครับอีหลี หนังนุ่มครับ น้ำจิ้มก็แซ่บ เออ แซ่บอีหลี กะหล่ำก็กรอบดีคักอีหลี แบบวงกลมนี่ผมซิมไปมันสิแบบ คือมีพริกจักหน่อยเนาะ แซ่บคือกันครับ เผ็ดนิดๆ อร่อย มันมีแป้งหลาย น้ำมันมันโพด แล้วข้าวแลงนะครับ ใส่กับผักกรอบๆ ไข่มันสิสมพริกจักหน่อย อันวงกลมนี่ โอ้ เนื้อแน่นคักอีหลี เนื้อ
Low battery. Please charge.
น้ำจิ้มนี่ทีเด็ดเลยผมบอก ความเผ็ดแล้วก็หวานลงไป โอ้ ค้าขายเนี่ย จั่งซี้เนี่ย 10 บาทเลยครับเนี่ย ก่อนผมเคยซื้อเนี่ยประมาณ 7 บาท 8 บาท มันสิมีอันเหลืองๆ อีกอันหนึ่ง ซื้อมาเฮ็ดกินเองครับ ได้หลาย
Low battery.
เอากำไรแล้วนะครับ
Please charge.
ทั้งเนื้อหลาย แป้งแทบบ่ค่อยมีเลย เฮากินนี่แบบ เฮาสิฮู้นะครับว่าแป้งอันใดหลายอันใดน้อย โอ้ แฮ่งกินแฮ่งเพลินไปเรื่อยนะครับ โอ้ย กินไปแซ่บคนละแบบนะครับ อันหนึ่งมันจะมีความเผ็ด อันหนึ่งมันจะมีความนุ่ม เนื้อแบบเน้นๆ เลยครับ ให้เอาไปทอดนี่ก็ยังกรอบ กรอบ กรอบ กรอบนอก แฮ่งกินแฮ่งเพลินไปนะเรื่อยๆ ครับ โอ้ ว่ะ จั่นเซากินบ่ได้เนาะ สำหรับนึ่งไส้กรอกมื้อนี้ครับ ถึงอันเป็นวงกลมและเป็นทรง แล้วก็อันยาวๆ ถือว่าแซ่บไปคนละแบบกับน้ำจิ้ม โอ้ คักอีหลีกับผักกรอบๆ
Low battery.
ประมาณนี้ครับ
Please charge.
โอ้ แน่นท้องเลยมื้อนี้ ถ้าพ่อพี่น้องมักคลิปนี้ก็เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง TikTok แฟนเพจ หลงจ๋าไทบ้านนะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวผม ระยา ผาเลี้ยงภาษาอังกฤษ แล้วก็อินสตาแกรม อินสตาแกรมนะครับ ระยาภาษาอังกฤษ แล้วก็ยูทูบหลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ผมสิได้พยายามพัฒนาปรับปรุงเฮ็ดให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผมกินผิดพลาดประการใด เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน กินเล่นกินฟ้าวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำคือเก่าครับ พ่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ ผู้ใดโสดก็ขอให้เจอเนื้อคู่เฮงๆ รวยๆ พ้นจากโรคภัยอิหยังต่างๆ กลับมาแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกอย่างสมหวังดังปรารถนา คลิปนี้
Low battery.
ค่อยว่ากันใหม่
Please charge.
กราบสวัสดีครับ